1 2 3
มีปูวิ่งอีกแล้วว่ะ
ปูวิ่งเร็วอ่ะ
5
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสกับพี่กิตอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมค่ะมาอยู่กันในด่านซ่อนแอบในซีซั่น2แล้วนั่นเองวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยใครเอ่ย
สวัสดีครับผมเนกิจัมครับ
Yes
คร
yes
ครัับผมมิกจากคนนรกเดอะเกมเมอร์ครับ
บ
สวัสดีครับผม
ครับโคตรนรกครับ
เฟิร์สครับผมจาก
คน
13 EA ครับ
เย
อ๋อ
้
13 EA นี่คือมี13อัน
ใช่ครับ13อันครับ
เฮ้ยเหมือนแบบ 3CE อะไรเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งอะ
อืม
เฮ้ยมีคนไม่ปิดเกมบอร์ดด้วยนี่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 ไม่ปิดนี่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 ไม่ปิด
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอ อ๋อ
นี่นี่ไม่ยอมปิด
ใช่ไง
แล้ว
แล้วอีกคนนึงใครอะ
เขาตัวละครเป็นผู้หญิงไม่เฉยมั้ง
ใช่หรอ
ตัวละครผู้หญิง
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นตุ๊ดครับ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นไม่เดี๋ยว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 
มันเป็นตุ๊ด อ๋
อืม
เดี๋ยว
อ
เดี๋ยว
แสดงว่ามีแฟนเป็นผู้ชายอะดิ
ไม่ใช่ โอ้โหไปกันใหญ่แล้วพี่บิ๊ก
งั้นอย่างนี้เล่นเกมข้ามสะพานก็ชินแล้วดิ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมข้ามสะพานเกมอะไรอะ
เนี่ยโดนลงโทษอะ เป็นตุ๊ดอยู่แล้วเนี่ย
ลงโทษไม่เป็นโทษเลยนะ
ไม่ใช่
อ่า
ไม่
อ่ะโอเคตอนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านเพชรก่อน
โอเค
หา3รอบเหรอ
เฮ้ยดูดิหน้าเหมือนคนนรกเลยอะ <laughs> มองหน้าด้วย
เกมค้าง
เอาแปลงร่างทำแปลงร่างแต่ค้างนิดนึงนะแป๊บนึง
ตอนแปลงร่างจะค้างนิดนึงค่ะมาเข้ามาในบ้านเพชรกันเลยทุกคน
อ๋อต้องฆ่า
อ๋
สัตว์ก่อนมันถึงจะมีให้เปลี่ยน
อ มันค้างเพราะเขาแปลงร่างกลับเป็นตัวเองไง
ใช่ อืม
อืม
มา
ต่อ
ว้ายดีเร็วดีดี
3 4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
1
11 12
2 13
3
4
14
5
15
6
16
7
17 18
8
หาสองคนนะคนละคนเลยอะ
9
20
20
กระดกยาด้วยนะกระดกยาก่อนค่อยออกมานะ
หมดแล้ว เออโอ้อย่าตีกันเองอย่าตีกันเองอย่าตีกันเอง
อย่าตีกัน
อ้าวโอ้ย
<laughs> มีตีกันเองด้วยอ่ะ
ไปดีกว่า
มันแล้วเขตที่ทั้งแมปเลยเหรอ
ห้ามออกนอกรั้วแค่นั้นเองค่ะ
ถ้าแม่ ถ้าออกนอกรั้วเท่านั้นเองนะ
มันก็ใหญ่แล้ว
อย่างใหญ่
ใหญ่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 
เขาไม่เจอหรอก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยมืดแล้วเดี๋ยวเกดปรับสว่างให้แป๊บหนึ่ง
ไม่เจอเหรอ
โอเค
เขาไม่เจอหรอกนี่แอบอย่างเนียน
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่อ้าวชิบหายแล้วจะตายเอง
เป็นตัวแล้วกัน
เป็นตัวสีน้ำตาลขาวๆม่วงๆเขียวๆน้ำเงินอะ
ตัวอะไรวะ
น้ำตาลขาวม่วงเขียวน้ำเงิน
เขารู้ว่าเขาร้องอูดอูด
ตายแล้ว
พูดเลยหาเขาไม่เจอแน่นอน
เดินผ่านด้วย
มิกเดินผ่านไปแล้วไปแล้ว
อะไร
เออ
มิกเดินผ่านตัวแบบเฉียดเลยเฉียดเฉียดไปเลยไปแล้ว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 
ผมมีเขี้ยว
มีเขี้ยวด้วย
ผมเป็นสัตว์ที่ทุกคน น่าชอบเลี้ยงอ่ะ
สิงโต
ฮะ
สิงโตแน่แน่เลยโอ้ยโอ้ย
มึงต้องเป็นไฟมึงต้อง เป็นไฟแน่เลยเฟิร์ส
ใจเย็นๆโอ้โห
โอ้ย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 เดินผ่านอีกแล้วเดินผ่านอีกแล้ว
ผม เป็นสัตว์ที่ทุกคนชอบเลี้ยง
ผ่านอีกแล้วผ่านไปแล้ว
ไม่เห็นนะ
ตีด้วย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ไอ้ รู้แล้ว
เฮ้ย
รู้แล้ว
เนี่ยใครอะ
รู้แล้วมานี่เลยนี่เลย
เฮ้ย
มานี่เลย
เฮ้ย ทำไมวาร์ปมาได้อะเฮ้ยเฮ้ยเหือ
นี่เลย
ก่อนยาหมดยังอะ
โอเค ยาหมดแล้วไง เราเจอกันที่บ้านเลยค่ะ
โอเคกลับมาที่บ้านเลย
ด้านแหละ
แอคคูนมันเข้ามาได้ แอคคูนเข้ามาได้เปลี่ยนตัวไป
อ้าวตาย หาทางเข้าบ้านไม่เจอ
ไอตัวอะไรอ่ะไอปู
คน
ปูตายเลย
โอ๊ะ
นี่คือจำทำเท่านี้
อันเท่าไหน
หางหาง
เขาเป็นคนเดียวล่ะ
นี่คือจำหังเท่านี้
โอเค
หางเท่านี้อันเท่าไหน
เดี๋ยวเราหาอีกคนนึง เราสี่คนมาโอนอยออกกันเลยไหมอ่ะ
ฮะ
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
อันนี้จับเลยเนี่ย
9
ตีทำไมเรา
พี่กิต
11 12 13 14
พี่กิตแปลงร่างแต่ในบ้านเลยเหรอ
เออ
15 16 17 18 19
เดี๋ยว
9 20
20 กระดกยา
ทำไม 20เร็วจังเลย
ตดคอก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  ไปแล้วออกตามล่า ในขณะนี้เราอยู่ที่ป่าในมุมไบ
มุมไบวะ
เรากำลังตามหา สัตว์ที่สามารถแปลงกายได้ นั่นไง เรานึกว่าเราเจอแล้วแต่ไม่ใช่ ทำไมกระต่ายตัวนี้กระโดด แปลก
เอาจะตกมาตาย
จิตตกตาย
เอ
รถไฟแม่งชนตกมาตายเลย
ไฟรั่วตกตาย
เอ ไปได้ไหมคุณเป็นตัวอะไรกัน
ผมเป็นสัตว์น่ารักนะ
น่ารัก
น่า
ตัว
น่า
รักกันทุก
เฮ่แน่
รักแล้วก็ตัวเล็กมาก
คนเลย
ตัวเงินตัวทองชัว
โอ้โห
ทัวเลย สัตว์น่ารัก
เป็ดใช่ไหมเป็ดใช่ไหมทำไมตีไม่โดนไม่ใช่
อย่าทำอะไรฉัน
เฮ้ย นี่ไงไก่
เฮ้ยแมวมันจะตบฉันนะจูดิแมวมันตบ
เกส แล้วเกสไป
ดูแมวมันตบ แมวมันตบ
แมวลุมตด
ไอ้บ้าอย่า
แมวตบ
แล้วว่าเคยไปตีแมวไว้
อย่า
ต้องอยู่แถวๆนี้กันแน่ๆ อุ้ยแมวทำไมแมวร้องน่ากลัวขนาดนั้น
อยู่ในกลุ่มพวก
เป็นตัวอะไรกันน่า
คิดว่าพี่กิตต้องอยู่บนต้นไม้แน่นอน
เขาเป็นจัดน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับ
กิ้งด้วยเหรอ
ได้แล้วดัดน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
จริง
มันตัวอะไรวะ
ล่วง
ล่วงด้วยเมื่อกี้
หมดเวลาแล้วโอ้ยเซ็งจุงเบ
แพ้เลย
ย
เมื่อกี้ใครเป็นแรคคูนขึ้นไปบนรางรถไฟวะ
ผมเองพี่
โอ้แล้วก็ไม่บอกก็ตกใจก็วิ่งหนีใช่ไหม
วิ่งหนีวะ วิ่งหนีเองด้วย
แล้วเย่
มาใครที่ยังไม่ได้หาบ้าง
มีความยุติธรรม
ยังไม่ได้หาเลย
ไอ้เฟิร์ส
อ่ะ
เฟิร์สหาคนเดียวเลย
โอเคงั้นเดี๋ยว
อ้าว
โดนไป
เฟิร์สหานะคะแล้วก็เราสี่คนมาโอนอยออกกันใหม่ ให้มีคนนึงจะโชคดีได้หาสองรอบอ่ะพี่กิตเป็น
ฮะ เอาอะไรวะ
<laughs>
อะไรวะ
พี่กิต
หายไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวดิอันหนึ่ง
โอ้เป็นก็เป็นมา
น้ำยาอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้ว
นับยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นิด20หน่อย
นับแล้ว
กินแล้วไปแล้ว
กูไปแล้วด้วย
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่กิตไปแล้ว
มาเล่มาเล่ มาเล่มาเล่
ตอนนี้เราจะติดตามการตามล่าของ
อีวาเกมเมอร์ทีวี โอ้ย
นั่นไงมาแอบอยู่ที่นี้
อ้าว
โอ้โห ใจร้าย
อ้าว
อ้าว
อ้าวเจออีกแล้ว
อ้าว
อ้าวใจร้ายอ่ะ
ไอ้อ่ะ
อ้าร่วง
แล้วคูณนั่นใครอ่ะ
หมดเวลายังเหอะ
ยังคุยอยู่เลย 19วิ
อีกครึ่ง
สินใครแพ้แพ้เลย
แพ้เลยแพ้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคะแนนรวม
ไม่เกี่ยวคะแนนละ
เอาแล้วที่เล่นมาเพื่ออะไรวะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เล่นเพื่ออะไร เพื่อ
เนอเนกิเนอ
แล้วผมเล่นเพื่ออะไรเดี๋ยวพี่คะแนนผมนี่มีไม่มีความหมายใช่ไหม
แล้วออกอีกเหรอ
นายออกนายออก
นี่คือการแปลงร่างที่เนียนที่สุด
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
แอบอยู่ในนี้
โคตรเนียนเลย
เมื่อกี้เป็นไก่อยู่บนต้นไม้
นี่ดีกว่าเดี๋ยวเกจะแปลงเป็นตัวเนียนๆให้ดูนะคะ แล้วจะตกกระจาย
เนี่ยแล้วเหรอพี่ฉลามเนี่ย
1 2
นับแล้วว่ะนับจริงว่ะ
3 4
แล้วจ้า
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
9
10
16 17 18 19 20
11 12 13
20 แล้วกินยาไปเฟิร์ส
15 50 30
เอาไปเร็วจังเลย
ยาแล้วกินยาแล้ว
ไม่ ไม่ อย่า
เจอเหรอ
มีคนแปลงร่างเป็นปูอ่ะ
เฮ้ย ปูมันไม่มีในฟาร์มมันจะแปลงปูเลย
อ้าว เอาไว้ดิสเฉย
อ๋อ
มีปีกสีน้ำตาลปากสีเหลืองขาสีเหลืองบินไม่ได้
เป็ดอะเนี่ย เขาเป็ดน้ำ
อยู่ไหนกันนะ
กิกิเลยนี
โอ้โหหายากมาก
่ทำไมเห็นมีซากศพแถวๆนี้วะ
อีก 30 วิ
ๆปีกสีขาว
นั่นรู้เลยอะแล้วเราก็อยู่ติดกันด้วยนะ อยู่ด้วยกันเลยด้วยนะ ว้ายดีแล้วดีแล้ว
นี่ไง
พี่เน่ไหนพี่เน่
ดีแล้ว
เจอแล้วอยู่ในปล่องอยู่ในปล่องว้าวไอ้มิกแล้วไอ้มิกมึงโดนกูแน่มิก
ดีแล
ไม่มีไม่มี
้ ว
อยู่ในปล่องเลย ปล่อง
อยู่ในปล่องในบ้านกันปล่องไฟอยู่ในปล่องไฟเรียบร้อย
ดีแล้ว
ปล่องไฟข้างบนนู้นเลยเหรอ
เอามึงตีกูทำไม
อ้าว
เอาตีนเอง
พี่เน่แปลงไง
เจอยังเจอยัง
เจอแล้วฆ่าไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กี่วิกี่วิ
หนึ่งตัว หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
โอ้โห
เอ้าไก่จมน้ำ
กระโดดหนีทันว่ะเป็ดหนีทันเป็ดหนีทัน
อยู่ในไหนอยู่ในไหนอ่ะ
เกณหนีเข้าบ้าน โอเค
ไอ้มิกทัน
เมื่อกี้ใครหาเจอนะคะ
พี่เนครับ
เนกิได้2คะแนนนะคะพี่กิตได้ 4คะแนนเกตก็ได้2 เหมือนกันนะคะมิกซ่อนได้ปะ
เอ๊ ที่โดนลงโทษแล้วเฟ้ย
ตอนไม่ได้โดนตา
มิกก็ได้ 2เหมือนกันนะคะเฟิร์ส ซ่อนเฟิร์สก็ได้5คะแนน
เฟิร์สหาเจอปะ
เฟิร์สหาไม่เจอแต่ว่าเนกิได้คะแนนเฟิร์สก็ได้ด้วยไง
ไม่เจอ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 
อ๋อ
อ๋อพี่
งั้นตอนนี้ก็2เสมอ3คนนะดิ
เออ
โอ้ไหนออกพี่เป่ายิงฉุบ
ไงอ่ะ
เอาไงดีอะ
เออปล่อยยิงชุบใครเป็นผู้แพ้ดีกว่ามา
เอาแปลงร่างดีไหมแปลงร่างทายคนอีกไหม
ได้
แปลงเป็นใครดีอะ
โคตรตื่นเต้นเลยอันนั้นอะ
มาแปลงเป็นไก่ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า แปลงเป็นอะไรดี
แปลงเป็นไก่หรือเป็นอะไรก็ได้ให้
ความยุติธรรมในโลกนี้ไม่มี
คนที่ให้เฟิร์สกับพี่กิตนะคะแปลงร่างเป็นไก่
เอาเป้แปลงเป็นไนกี้เหรอ
แล้วก็ยืนอยู่ในบ้านเราสองคนออกไปข้างนอกเราสามคนที่คะแนนเสมอกันออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็ให้ทายว่าคนไหนเป็นใครให้ถูกอ่ะออกมา
ไม่แปลงเป็นอะไรแปลงเป็นเนกิ
ให้แปลงเป็นไก่พวกเราออกมาข้างนอกเร็ว
นะออกมาแล้ว
อ๋อแปลงเป็นเนกิแล้วเนี่ย
เนกิเนกิด้วย
เป็นแปลงไม่พี่ในกี่แล้วอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เนกิออกมายัง
แปลง เป็นเนกิแล้วเอา
เนกิอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไหนวะ
ทำไมไม่เห็น
แปลงไม่พี่ในกี่แล้วอ่ะ
เออแปลงเป็นเนกิแล้วทายเอา
แพ้
<laughs>
นี่ต้องมาถ่ายตัวเองเหรอนี่ ถ่ายตัวเองว่าคนไหนคนไหนเป็นใครคนไหนเป็น
เนี่ย
ไหนอัน
น่ะพี่กิตโอเคแล้วพี่
พี่กิตพี่กิต เฟิร์ส
ทำไมเหมือนกันหมดเลยอ่ะคิดเหมือนกัน
ทำไมอย่างนั้นน่ะไอยพี่กิตพี่แปลคนอื่นดีกว่าไหม
ใครคิดว่าพี่กิตคนนี้มาตรงนี้
ได้อ่ะ
ใครคิดว่าพี่กิตคนนี้มาตรงนี้
ใช่
<laughs>
โอ้โห
โอเค
คิดเหมือนกันหมดแล้วมันจะได้คะแนนไงวะ
เดี๋ยวสรุปนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าใครเป็นพี่กิต
โอ้
น่าถูกว่ะ
นั่นไง
เพราะไอ้เฟิร์สมันชอบกระโดดอย่างเงี้ย
แล้วมันจะได้คะแนนยังไง
เออ
โอ้ยเฟิร์สมันชอบลุกหลิก
เออ
เอางั้นเปลี่ยนตัวอื่นไหมเปลี่ยนตัวอื่นไหม หายแล้วเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้พี่กิตกับเฟิร์สนะคะตามล่าหาเราสามคนถ้าหาเจอใครปุ๊บคนนั้นโดนทำโทษแล้วกัน
มันแพ้เลย
มีเวลาไหมต้องกินยาไหมไม่ต้องกินไหม
ไม่ต้องกินยาแล้วกันไปแล้ว
ไป
นะ
แล้ว
ใช้ตัวพี่เนนี่แหละหา
ขอโทษ
9 10
10ว่ะ
เอาไปเถอะ
ไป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  ตึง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 หาเจอใครก่อนคนนั้นเป็นเลยว่างั้น
ใช่
เราไม่เจอแน่นอน
อืม
เรียบร้อยใครโดนเนี่ย
ผมโดนเลยแหละ
โอ้ยเป็นไก่กันหมดเลยเนี่ยโอ้โห
ใครและคูณเนี่ย
ผมไม่เป็นไก่
โอ้เป็นไก่กันเพียบเลยอ่ะ
ผมเห็นพี่ว่าผมอยู่บนต้นไม้นี่แหละ
ไก่มันบินได้ไง
เออเนี่ยไก่มันร่อนได้
โอเคเดี๋ยวไป
ไก่ที่กับดักตกลาวา
นี่ก็
อ๋อเรามาในบ้านไม้ตรงนู้นนะ
ใช่
มีทำเองอ่ะ
โอ้โหผมก็อุตส่าห์แอบนวลแอบเนียนเอาหัวไปจุ่ม แนวหัวจุ่มสไตล์เป็นเงี้ย
โอเคฮะเราต้องมาเลือกป้ายกันนะ
ใครเป็นคะใครเป็นใครแพ้
มองไม่เห็น
อ่านสิ
ลิ้นไก่สั้น
คืออะไรอะ ลิ้นไก่สั้นคืออะไร
คือพูดลักษณะเหมือนคนลิ้นไก่สั้นนะฮะ
อ้าว
อ้าวแย่แล้ว
แล้วก็เล่น ตี lucky block ไปจนถึงสุดทางนู้นนะฮะ
คนลิ้นไก่สั้น
พี่เนขอ sample
ขอ sample
ก็คนรักก็ต้องพูดกับกิ๊กไก่พลางพูดไม่ค่อยหาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เอา ไม่ได้อีกจะให้เอามือนึงไปกดลิ้นไว้เดี๋ยวไม่มีมือจับเมาส์อีก
<laughs> โอเคมิกใช่
โอเค
แล้วเราพูดอะไรบ้างอะ
ไหมโดนใช่ไหมมิกโดนใช่ไหม
ก็เล่นปกติฮะเล่นเหมือนเป็นแค่ทำลักษณะเหมือนคนลิ้นไก่สั้นแล้วก็เล่นไปจนนู่นนะฮะไปสุดนู่น
เล่นจนสุดอะค่ะ อ้าวใช่
นอน ออก
ไป
ไป
โอเค
ไปต่อ
ถ้าลืมลิ้นไก่สั้นเริ่มใหม่เลยนะ
โอ๊ย
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ตายอีกแล้ว
อะไรอะไรกันเนี่ย
เอาอีกแล้วเอา ตามกันบ้านเลยเอาตามกันบ้านแล้ว
มา
โอเคครับ เปิดต่อ
อะ อาวุธหาย
อากูขายเลยเนี่ยอยู่นี่ดิอะ
ใช้มือก็ได้ใช้มือก็ได้
pickaxe ไป
อากูขายเลยเนี่ย เอ้
เฮ้ยโอ้ยได้กล่องได้
ไป
ยเอ้ย
กล่อง
มีอะไรในกล่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยขนมปังเฮ้ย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 
บรรยายด้วยบรรยายด้วยบรรยายด้วย
อะไรวะเนี่ย ไปแล้ว
โอ้ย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 
เปิด โอ้ได้ขายโอ้ชิต
เอ้ยเจออะไร
กล่องอีกแล้ว
ไปโดนขัง
โอ้ยขัง หา
อะไรอย่างไร
บล็อกกัน
โอ้โห
อย่าง
รักกล่อง
ให้กล่องมันเยอะขึ้น
กล่องมันทำไมเยอะขึ้นน่ะ สวัสดีคีเปอ
อีกแล้วไหมเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ร์
ขังอีกแล้ว
ใช่
อันนี้สามแล้วนะ
หาอะไรกัน
โอเคเดี๋ยวมานอนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมานอนตรงนี้เลย
teleport มาเลย
เน่นอนตรงนี้
เขาทำไมข้างหลังมีแมงมุมด้วย
โอเค
เอ๋อ
โอ้ยลูก
อ๋อซอมบี้อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ใส่ชุดไม้ด้วย
มาไงอ่ะ อาบอ
โอเค
โอเค
ไป
เอา
ฮัลโหล
เฮ้ยยังออกได้ว่ะ
ออกได้เหรอเออ
เฮ้ย
อันนี้เคย
ว่ะ
เหรอ
เจอทีนึงออกไม่ได้
อ่ะออกมาออกมาออกมา
ออกมา แล้วไม่เดินไกล
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ในน้ำมาเลย
โอ้โหมาอีกแล้ว
แกล้ง มันไม่กลัวเว้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมถือค้อนยักษ์กันตลกอ่ะ เดี๋ยวซอมบี้ทำท่าน่ารักไป
อะไร
นี่อะไรเนี่ยนี่ใครเนี่ยฮะ
นี่ใครวะไล่ตีอยู่
creeper เองไงจะใครล่ะ
อ๋อโอเค creeper ก็ creeper มาเดี๋ยวเราเป็นซอมบี้มั่ง
เอาคาพระเจ้ามาอยู่ไหนเนี่ย
เอาไปไหนอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นมาได้
อยู่
ข้างล่าง
ยิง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 
มาตีมา เดี๋ยวแล้วล่ะ
ตีเขาไหมอ่ะ
ได้อะไรเนี่ยโอ้โห
โอเค
โอเคเรียบร้อยนะคะทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
ไปกับ
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชาวร็อกโอ้ยลงน้ำบ๊ายบายบ๊ายบาย
บินสูงเกิน
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกมกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกมด้วยนะคะบ๊ายบาย